ดูทางนะครับ ตอนนี้ก็ลงรถแล้วก็เดินทางแล้วนะครับ
ดูรถซ้ายมือ ซ้ายมือนี่เย็นดีนะ ซ้ายมือนี่พูดอ่ะ
ก็จะเดินทางไป เรื่อยๆนะครับ ตามทางนี้เลย
คือว่าสายเดินละสายมา
นี่คือขี้ช้างนะครับ นานแล้ว หลายเดือนแล้วนะครับเนี่ย วันนี้แดดร้อนมากเลยนะครับ เราจะไปนอนป่า3 คืน 4 วันนะครับ
เส้นทางนี้ไปดอยหมอจองนะครับ ไม่ใช่ดอยหมอจองนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นหลุมที่เมื่อก่อนเขาขุดกันนะครับ ขุดหาของเก่า สมัยก่อนนี่คนจะมาขุดหาของเก่าเยอะมากเลยนะครับ
สมัยก่อนมีพม่ากับ ไทยสู้รบกันเขาขุดหลุมไว้อะ เขาหลบทุกครั้งอ่ะ เขาสู้เขาเอาตัวเข้าไปอยู่ในหลุมอ่ะ
ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ บางหลุมก็ค่อนข้างที่จะลึกอยู่นะครับ
เมื่อกดไทยกับพม่าสู้โลกกัน เขาขุดหลุมไว้ เขาด่าสู้ มีทหารโจมตีเข้ามาเขาก็หลบตัวอยู่ข้างในเนี่ย
ตรงนี้นะครับ
เขา ก็เอาใบไม้ถมตัว เวลาพวกทหารเข้ามาปุ๊บเขาก็เอา สู้โลกกัน
โอ้โห
เนี่ยเขาขุดหลุมไว้
นี่นะครับ เที่ยงแล้วเราจะพักทานข้าวกันข้าวเที่ยง เหนื่อยไหมครับ
อ๋อหน่อยนิดหน่อยครับ
พี่เขาบอกว่าเหนื่อยนิดนึงครับ
แต่ก็พอ
นี่ครับสัมภาระเป้อะไร ค่อนข้างที่จะหนักมากเลย
เดี๋ยวถึงเวลาเที่ยงแล้วเดี๋ยวพักกินข้าวตอนเที่ยงเดี๋ยวก็เดินทางต่อพักเอาแรงสักหน่อย
โอเคครับผม
เพราะว่าบนดอยน้ำไม่มีเดี๋ยวดื่มน้ำสักหน่อยได้เดินต่อ
ข้าวตอนเที่ยงนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ
อาหารมื้อเที่ยงนะครับโอ้ อร่อยอร่อย
ดูหน้าคนกินหนะครับว่า
กินข้าวในป่าเนี่ยอร่อยมากครับ
รอขนาดไหน
มีปลาทู
มีปลา มีผัก แล้วก็น้ำพริก อร่อยดีนะครับ